เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูเกม NFT ตัวใหม่ล่าสุดครับที่กำลังจะเปิด test beta ให้กับเพื่อนเล่นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ ซึ่งเป็นเกม MOBA ครับผมสำหรับแฟนๆ RoV นะครับก็ถ้าได้เห็นเกมนี้ก็น่าจะเข้ากันเกือบหมดทุกคนนะครับผมนี่นะ เป็นเกมแรกนะครับของโลกเลยทีเดียวครับ ที่ทำ Play to Earn ที่เกี่ยวกับ MOBA นั่นเองเนาะปกติเลยครับผมคล้ายๆกับ RoV ทุกอย่างนะครับ ก็มี สาม เลนนะครับ ห้า วี ห้า มีการชิง rank ทุกอย่าง เราจะได้เห็นนะครับพวกดีไซน์กราฟิกนะครับของเกมก็ตามคลิปวิดีโอเลยครับ ทุกอย่างฟังก์ชัน interface เนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยนะครับกับ MOBA RoV ที่เราเคยเล่นมานะ เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับ กดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับ กดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับสำหรับเอกาลอนจีตอนนี้ก็มีแพ็กทาง OverTopup จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ดูราคากันได้นะครับราคาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือราคาเพชรและก็ราคาแต้มไมล์ทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ OverTopup ครับเอาล่ะนะครับผมพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บเนี่ยวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูรายละเอียดทุกอย่างของเกมครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมว่าตัวว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นกันประมาณไหน วิธี earn เหรียญมัน earn กันยังไงนะครับเออผู้เล่นเนี่ยต้องเล่นแบบไหนนะครับต้องซื้อ NFT แบบไหนบ้างถึงจะสามารถ earn ได้เยอะกว่าปกตินะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้ครับเหมาะกับสายฟรีด้วยสายฟรีเนี่ยก็สามารถ earn เกมนี้ได้เหมือนกันครับและอีกข้อความสำคัญนะครับตัวเกมเป็นเกมของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน community ได้ครับตอนนี้ก็มีเรื่องราวหรือกิจกรรมต่างๆครับที่ทาง dev เนี่ยผู้พัฒนานะครับปล่อยกิจกรรมออกมาให้เราลุ้นรับรางวัลกันเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก NFT ไม่ว่าจะเป็นตัวเหรียญโทเค็นนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมมากมายใน community ครับไม่ว่าจะเป็น Telegram Discord Facebook นะครับกดเข้าไปเข้าร่วมกันได้ครับติดตามข่าวสารสำหรับเกมนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับเวลา สองทุ่ม ประเทศไทยนะครับก็จะเปิด test beta ให้กับทุกคนเล่นนะครับและการ test beta เนี่ยก็จะมีรางวัล ranking นะครับให้กับเพื่อนด้วยเนาะเออเราค่อยไป test กันครับทีนี้เรามาดูครับในตัวระบบเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาแบบสั้นๆแบบได้ใจความกันเลยละกันนะครับทีเดียวเนาะสำหรับฮีโร่นะครับที่จะเปิดให้เราเล่นเนี่ยตอน test ก็มีนี่แหละครับตามรูปเลยนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาใน Website แล้วก็มาศึกษากันได้นะครับตัวละครเนี่ยผมจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ไปลองกันในเกมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะสายไหนนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวสำคัญนะครับก็คือตัวโทเค็นนั่นเองครับในตัวโทเค็นครับก็จะมีอยู่สองโทเค็นนะครับไม่ว่าจะเป็น Everstone นะครับอยู่ที่สองโทเค็นนี้เดี๋ยวเรามาพูดโทเค็นแรกกันก่อนแล้วกันครับโทเค็นนี้ก็จะเป็นโทเค็นหลักนะครับของ Evermoon Token นั่นเองครับ supply นี่นะเพื่อนๆจะเห็นอยู่ตรงนี้ละกันนะครับ หนึ่งพัน ล้านโทเค็นครับผมและโทเค็นนี้ได้มาจากไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับหนึ่งก็คือจากแคปซูลนะครับนี่นะก็จะเป็นรูปแคปซูลนะครับแคปซูลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในตัวเกมครับผมว่าเป็นแคปซูลประเภทไหนที่เราจะได้ตัวเหรียญ Evermoon Token ครับแล้วก็ตัวอ่าตั๋วนะครับนี่นะก็จะมีตั๋วให้เราด้วยนะและจะเป็นตั๋วกิจกรรมบ้างนะครับตั๋วที่อยู่ในเกมบ้างที่จะเอาไปแลกเหรียญตัวนี้เนาะแล้วก็ระบบการ staking นั่นเองครับนี่แล้วก็มีตัวฟักไข่นะเออสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมนี่นะ เอ้ยระบบน่าสนใจดีนะครับแล้วก็รางวัลในการหมุน spin นะครับต่อวันเนาะจากนั้นเรามาดูครับ Everstone เนี่ย Everstone หามาจากไหนนะครับ Everstone เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ Play to Earn แล้วนะครับเล่นเพื่อ earn ละ อันนี้ก็จะเป็นการ earn ในเกมนะครับผมอ่าก็จะมีจากระบบสังเคราะห์ด้วยนะครับนี่นะระบบสังเคราะห์นี่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นการย่อยของย่อย rune ต่างๆนะอาจจะได้ตัวเหรียญ Everstone มาก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระบบท้าทายนะครับนี่ระบบท้าทายก็มีนะครับอ่าแล้วก็ท้าทายระบบเผ่าหรือกิลนั่นเองนะก็มีทัวร์นาเมนต์นะครับนี่การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็จะได้ในตัวเหรียญ Everstone ด้วยแล้วก็อีเวนต์ในการจัดขึ้นต่างๆครับโอเคเราจะไม่พูดเยอะนะครับเรามาดูหน้าตาทีมงานครับเปิดหน้าเต็มๆเลยนะครับก็หลายคนนะถ้าเป็นแฟน RoV นะครับหรือแฟน MOBA เนี่ยน่าจะคุ้นตาคุ้นหูกันแหละนะครับสำหรับเลฟ dev นะถ้าใครอยากจะรู้จักหรืออยากจะพูดคุยนะครับเข้าไปที่เข้าไปที่ community นะครับ community เนี่ยก็จะมี dev นะครับอ่าก็จะมี ซี อี โอ นะคอยตอบแชทเราตลอดเลยนะครับอู้น่าสนใจจริงๆเนาะทีนี้เราจะพูดในหัวใจสำคัญครับหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือ AirDrop นั่นเองครับตอนนี้เกมก็มี AirDrop ให้กับเรานะครับร่วมกิจกรรมกันด้วยตอนนี้เหลืออยู่ที่ สามสิบหก วันนะครับอ่าก็กิจกรรม AirDrop เนี่ยก็จะหมดลงนะเรามาดูว่าของรางวัลเนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะครับก็คืออันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งยศใน Discord นะครับแล้วก็แคปซูลแคปซูล skin ที่เป็น NFT เลยนะเออมีความสามารถพิเศษอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปพูดกันในท้ายๆคลิปละกันครับผมจะเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาพูดให้กับเพื่อนฟังครับว่าตัวแคปซูลเนี่ยที่เป็น skin NFT เนี่ยมันแล้วก็อันดับหกถึงสิบนะครับผมอ่าก็ได้ยศใน Discord เหมือนกันนะครับแล้วก็ มี Genesis Hero NFT Capsule ครับ ในการที่เราจะได้ Hero NFT แบบรุ่นต้นกำเนิดนะครับ หรือ Genesis Hero NFT นั่นเองครับอ่าก็จะได้เป็นรุ่นแรกเลยนะ Genesis เนี่ยบอกเลยว่าเกมไหนก็แล้วแต่ครับที่ทำเป็น NFT ขึ้นมานะครับสำหรับตัว Hero เนี่ยที่เป็น Genesis เนี่ยก็คือรุ่นแรกนะครับ จะราคาแพงหน่อย เพราะว่าบางทีอาจจะมีความสามารถพิเศษหรือค่า stat อะไรที่มันดีรุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือรุ่นหนึ่งเนาะอ่านั่นเองครับนี่หกถึงอันดับสิบนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการลุ้นรับตรงนี้ครับ กิจกรรมเนี่ยก็จะหมดในวันที่หนึ่งมกราเนาะอืมปีใหม่พอดีนะครับผมเกมนี้เนาะต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับมี roadmap เนี่ยในการเปิดจริงเนี่ยก็คือต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้าเนาะแต่ว่าปีนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยก็คือทดลองหรือ test beta นั่นเองแล้วก็มาใส่อะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการใส่ก็คือเราก็ไปโหลด MetaMask นะครับที่เป็น บี เอส ซี นะ Binance Smart Chain นั่นเองครับ แล้วก็เอาเลขกระเป๋าตรงนี้มาใส่ครับผมอ่าแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสำหรับ AirDrop แล้วนะครับ โอเค เรามาดู White Paper ครับ หัวใจสำคัญสำคัญของเราเลยสำหรับเกมนี้ครับว่ามันเล่นยังไงให้อะไรบ้างนะครับผม นี่สำหรับตัวฮีโร่นะครับ เราก็เห็นโมเดลกันคร่าวๆแล้วก็น่าเล่นนะ ผมมองว่าน่าเล่นนะครับ ถ้าเกมเนี่ยมันไปได้นะครับ มีการพัฒนาอะไรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัว map นะครับ ตัว map เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วเนาะก็คร่าวๆเลยนะครับผมนี่ก็จะมีฝั่ง creep สายฟงสายฟาร์มฟาร์มบูเลสนะครับผมซ้ายขวาเหมือนกันเลยเนอะถ้าเป็นสาย MOBA เนี่ยน่าจะไม่ยากอยู่แล้วนะครับ น่าจะคุ้นๆเคยกันแล้วหน้าตา เรามาดูหน้านี้ละกันครับ ก็คือในตัว earning หรือการเล่นเพื่อ earn ในเกมนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ เราดูครับก็จะมีตัวโหมดปกตินะครับ การต่อสู้แบบ normal match หรือ rank นะครับผมแล้วก็ daily quest ก็จะมี quest รายวันให้เราทำด้วยนะ เราก็จะได้ในตัวกล่องนะครับ กล่องรายวันที่เราจะมาเปิดลุ้นรับหาเหรียญนั่นเอง แล้วก็เป็น quest รายสัปดาห์นะครับที่เราต้องทำเนาะเออ น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าเป็นโหมดปกติเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าไปต่อสู้แบบ Freedom Match นะครับผมอ่าเราอยากจะต่อสู้ เขาก็จะมีในระบบของ Stamina ครับผม Stamina เนี่ยคือ Stamina นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะมี Stamina ให้เราน่าจะหนึ่งแต้มนะครับ ที่ผมไปอ่านรายละเอียดมาแล้วนะ ถ้าเป็นแบบว่าใครที่มีตัว NFT นะครับนี่นะก็จะได้ Stamina ที่เยอะมากขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในรายละเอียดครับผมในแคปซูลของเกมนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ประเภทครับอ่าก็จะมี Hero Capsule และก็ Skin Capsule ครับนี่นะ Hero Capsule แล้วก็ Skin Capsule ครับแคปซูลพวกนี้นะก็มีคือบอกเลยว่านะครับถ้าเราได้มาเนี่ยก็จะเปิดเปิดได้ตัวฮีโร่ที่เป็น NFT เลยนะครับแล้วก็ skin ก็จะมี เป็น skin NFT นะครับ ตัวนี้ก็คือมีขายในเกมอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องหรือเราอาจจะต้องรอนะครับว่าอาจจะมี presale ออกมาขายให้กับเราในส่วนของราคาเนี่ยเรามาดูกันครับ ราคาตัวกล่องนะครับก็จะถูกตรึงแบบคงที่ไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นตัวฮีโร่เนี่ยน่าจะ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับผมถ้าเป็นตัว skin ก็น่าจะ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับนี่นะเราก็มาเปิดดูได้นะครับในตัวก็จะมีค่า cost นะครับในการที่เราต้องซื้อเหรียญของตัวเกมนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเปิดในตัวแคปซูลนะ เรามาดูตัว cost ครับ cost สำหรับกล่องแคปซูลของฮีโร่เนี่ยฮีโร่ที่เป็น NFT ที่เราเปิดออกมานะครับก็จะอยู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า ตัวเหรียญ Evermoon นะครับแล้วก็ในตัวของ skin ก็คือ หมื่นห้าพัน Evermoon นะครับตัว skin เนี่ยก็จะค่อนข้างแพงนะครับถ้าราคารวมๆก็คืออย่างที่ผมพูดครับ ยี่สิบ ดอลลาร์สำหรับฮีโร่ ห้าสิบ ดอลลาร์สำหรับ skin นะครับในตัวของของขวัญหรือ loot box ที่ผมพูดนะครับก็คือสายฟรีจะมีหนึ่ง Stamina นะครับในการที่จะเล่นแล้วก็ได้รับกล่องนะครับสำหรับ loot box ถ้าเป็นสาย มีตัว NFT นะครับมากกว่า ห้า ตัวเนี่ยก็จะได้ตัวละหนึ่ง Stamina นั่นเองครับมี ห้า ตัวก็จะได้ห้า Stamina นี่ยังไม่รวม skin นะครับถ้าเรามี skin แล้วเราก็จะได้รับแต้ม Stamina เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับตัวกล่องนะครับก็จะมีแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะครับนี่นะเราจะเห็นตัวกล่องนะครับก็จะมีระดับของมันอยู่แล้วนะก็จะมี bronze silver gold platinum diamond นะครับผมนี่ไล่ไปเลยนะในกล่องประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นกล่อง Winner Rune Box นะครับ Winner Rune Box เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่สำหรับผู้ที่เล่นแล้วชนะนะครับแต่เราต้องใช้ Stamina นะในการลงเราถึงจะได้กล่องนี้นะครับถ้าเราชนะนะครับก็จะเป็นกล่องที่ระดับสูงๆหน่อยนะครับนี่แหละผู้เล่นที่อันดับสูงนะครับจะมีโอกาสได้ รางวัลที่สูงที่มี รางวัลที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับหรือกล่องนั่นเองนะถ้าเราชนะเราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับกล่องที่ระดับสูงนะครับเรามาดูของในกล่องนะครับที่เป็นอ่า winner loot box นะครับ winner loot box เนี่ยก็จะมีตัวเหรียญนะครับนี่อ่าในกล่องเนี่ยก็จะมี rune นะครับ Ever Stone นะครับแล้วก็ Ever Point แล้วก็ rune ระดับหนึ่งนะอันนี้ก็คือกล่องผู้ชนะนะครับผมเราจะเห็นตรงนี้นะ Ever Stone นะครับอย่างตัวเหรียญที่ผมเคยพูดให้กับเพื่อนฟังตอนแรกนะอันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ earn นะครับกล่องประเภทที่สองครับกล่องประเภทที่สองเราก็จะเป็นอ่า Loser Stone ก็คือกล่องผู้สำหรับแพ้นะครับแพ้เนี่ยก็จะได้กล่องเหมือนกันนะครับแต่กล่องสำหรับอ่าคนที่แพ้นะครับก็คือจะได้ตัวเหรียญนะอ่ามีลุ้นในตัวเหรียญ Ever Stone นะครับแล้วก็ Ever Point แต่ไม่มี rune นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้มีระบบ rune นะครับ rune และก็มีการอัปเกรดด้วยนะ Free Loot Box เนี่ยจะเป็นกล่องนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยเล่นแล้วชนะที่ในโหมดปกตินะครับไม่ใช่โหมด rank นะถ้าเป็นโหมดปกตินะครับเราก็จะได้ free loot box ตรงนี้มา free loot box เนี่ยก็จะเป็นเหรียญนะครับ Ever Stone และก็ Ever Point นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในตัวกล่องที่สำคัญนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยเราได้แน่ๆก็คือ Daily Loot Box นะครับก็คือ quest รายวันนั่นเองครับเราก็จะได้กล่องนี้มาลุ้นรับอะไรครับลุ้นรับตัวเหรียญ Ever Stone นั่นเองครับ และกล่องต่อมาประเภทสุดท้ายครับก็จะเป็น Week Loot Box นะครับหรือกล่องรายสัปดาห์ ถ้าเราทำ quest รายสัปดาห์เสร็จนะครับ เราก็จะได้กล่องนี้มา ก็จะมีลุ้นรับในตัวของเหรียญ Everstone แล้วก็ loot ระดับหนึ่งนั่นเองอ่า ผมมองว่าน่าสนใจนะครับนี่ก็ตอบโจทย์กับให้สายฟรีได้เล่นด้วยนะครับ หรือถ้าใครแบบสายลงทุนก็ ยี่สิบ ดอลกับ ห้าสิบ ดอลนะครับ ซื้อตัวฮีโร่แล้วก็ซื้อ skin มาใส่อ่าก็จะมี stamina นะครับ ก็เยอะกว่าชาวบ้านแล้วก็จะได้ earn เยอะกว่าชาวบ้านด้วยเหมือนกันครับผม อย่างที่ผมพูดครับนี่คือระบบ Stamina นะครับ เรามาดูครับ ระบบ Stamina เนี่ยถ้าเรามีฮีโร่ศูนย์ถึงสี่ตัวนะครับ เราจะได้หนึ่ง Stamina นะ ก็คือเรามีโอกาสที่จะไปเล่น หนึ่ง ครั้งเนี่ย ถ้าชนะเราก็ได้ loot box อยู่แค่ หนึ่ง กล่องนะครับผมแค่ หนึ่ง กล่องเนาะถ้าเรามีฮีโร่นะครับที่เป็นตัว NFT เนี่ยห้าตัวนะครับ เราก็จะได้ห้า Stamina นะครับ ถ้าเอาจริงๆก็คือถ้าเราจะซื้อตัว NFT จริงๆนะครับ ต้องซื้อ ห้า ตัวนะครับ ถึงจะคุ้มนะ อย่าไปซื้อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ อย่างนี้ไม่เอานะครับ ไม่คุ้มเลยได้แค่หนึ่ง Stamina ครับ คือเกมบังคับให้เรามีตัว NFT ห้า ตัวอยู่แล้วนะครับผมก็จะได้ห้า Stamina ครับผมในตัวถ้าเรานะครับอยากได้ สิบ Stamina เนี่ย เราต้องจำเป็นต้องมีฮีโร่ที่เป็น NFT ห้า ตัวแล้วก็บวกสาม Rare Skin ครับสาม Rare Skin นะครับจำไว้ดีๆเนาะก็จะต้องไปเปิด skin อีกนะครับ อีกสาม rare นี่ก็ต้องจะใช้งบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ต้องไปซื้อกล่อง NFT ที่เป็น skin นะครับสามกล่องก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ไปซื้อในตัวฮีโร่อีก ร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็จะตกเป็นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เราถึงจะได้ สิบ stamina นั่นเอง ข้อความสำคัญครับ นี่ใจความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ วันที่ ยี่สิบแปด ที่จะเปิด Alpha หรือ test ให้กับเราเล่นเนี่ยเรานะครับผมจะมีโอกาสลุ้นรับครับของรางวัลครับผมนี่นะ ก็จะมีลำดับทั้งหมดครับหนึ่งถึงสองร้อย ครับที่จะได้รับรางวัลนะ เรามาดูรางวัลครับหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เนี่ยก็จะได้ตัว Genesis NFT ครับหรือ Hero นะหนึ่งใบหนึ่งตัวที่จะไปเปิดลุ้นครับ ห้าสิบเอ็ด ถึงอันดับ หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะได้ สิบ Evermoon นะครับหรือ สิบ ดอลลาร์ครับผมราคาเนาะราคาที่เขาตั้งไว้นะครับก็คือ สิบ ดอลลาร์นั่นเองครับก็ได้ตัว Genesis อีกนะครับผมหนึ่งตัวอ่ายี่สิบเอ็ดนะครับถึงห้าสิบเนี่ยก็จะได้ สามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่ง ตัวละคร Genesis NFT ครับหกถึงยี่สิบครับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับผมก็ได้ถ้าใครที่ติดอันดับนะผมพูดไว้ก่อนนะครับถ้าใครติดอันดับในตัวอ่าถ้าใครติดอันดับนะครับใน rank เปิด test เนี่ยก็จะมีทุนทรัพย์นะครับในการที่จะเอาไปซื้อ NFT ในตอนที่เปิดจริงนะเออก็จะมีโอกาสมากกว่าชาวบ้านนั่นเองครับคือเกมน่ะเราเสพให้สนุกอยู่แล้วนะครับและก็มีการลุ้นรับด้วยนะครับในการเปิด test ในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงเนี่ยก็คือพรุ่งนี้นี่เองนะครับวันนี้ผมอัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเราไปเล่นนะครับแล้วเราติดอันดับเนี่ยเรามีโอกาสนะครับหนึ่งก็คืออย่างน้อยๆติดอันดับหนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยเราก็อย่างน้อยเราก็ได้ฮีโร่มาฟรีแล้วครับฮีโร่มูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะก็ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่สำคัญสำคัญ อันนี้ผมยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญมาให้กับเพื่อนๆครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมครับผมไปลง AirDrop ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ AirDrop ไว้ให้กับเพื่อนๆครับ เพื่อลุ้นรับ NFT เผื่อโอกาสจะเป็นของเราบ้างนะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เวลา สองทุ่มประเทศไทย เตรียมตัวและก็เตรียมทีมครับ เพื่อปั่นแรงปั่นอันดับให้ตัวเอง เพื่อไปลุ้นรับ NFT กันเลยครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ